ผีเสื้อแม่นิตยานะคะ 1,000 บาทกุหลาบแม่ยาตานะคะหัวใจพี่สายนะคะวงกลมของแม่นุชนะคะ
พ่อกับแม่มาเรียบร้อยแล้วฮะจังหวะนี้ มาแล้วมาแล้ว
ให้เรียบร้อยแล้วมงกุฎของแม่แววด้วยนะคะมงกุฎแม่แวว
น้องอ้อยบอกว่าขอเพลงจดหมายใส่น้ำหอม เสียงยังไม่มาแล้ว ยังไม่มา ไม่นานเลยนะแม่ไม่โทรตามมาเสียง
ไม่ใช่มือธรรมดาไงขึ้นเขาไปเหยียบดาวดวงจันทร์มา
โทรตามไม่เสียงมาเนี่ย
แล้ว
จดหมายใส่น้ำหอม
โอ้โหไกลมาก
แล้วไปอ่ะแล้วมันลึกมากแล้วไปบ้านคนใช่ไหมแล้วน้องคนนึงอ่ะเขาขับรถสวนมา
หมอไม่ให้เดิน หมอไม่ให้เดินแต่เราก็เดิน ก็ถือว่ามันน่าจะหายนะครับ
ก็เลยบอกว่าเขาก็บอกทางแหละแต่ว่า
มันคงจะหาย
GPS อ่ะมันไม่ทำงานเพราะว่า
ครับแม่
มันไม่มี
สัญญาไม่มี
โอเค
สัญญาณ
แล้ว
ไม่มีสัญญาณ
ครับได้ครับ
เสร็จแล้ว
ใช่
พับใส่ซองพร้
ก็เลยบอก มาส่งหน่อยได้ไหม
ให้แม่อังเขียน
อม
มาส่งหน่อยได้ไหมเขาก็มาส่ง
ใส่น้ำหอมชื่นใจ
แล้วให้ไป 200
อ๋อค่ะมาส่งด้วย
เธอเปิดอ่านตอนไหน
ต้องเลี้ยวออกมาใช่ไหมต้องยู
ไม่
จดหม
เทิร์นออก
ที่มาทาง
ายฉันจะได้หอ
เข้าไปลึกนั่นแหละแล้วมันมีทางย้อน
ม ยิ้มก่อนอ่านตาหวานก่อนเปิดนะไม่งั้นฉันจะไม่ย
ลงเขาเลยอ่ะเมื่อกี้ขึ้นเขาแล้วก็ลงเขา พัดเนี่ยจะกล้าเนี่ย
ตอนมาทำไมเราหูอื้ออ๋อมันขึ้นเขา
อม ไม่ยอมนะอ้อยไม่ยอม ได้ขอบคุณมากครับแม่ค่อยๆเดินแม่ขอบคุณครับพูดด้วย
ใช่มันอยู่บนเขามีสัญญาณก็ดีแล้วนะคะหนูนี่ไป
ลืมไปแล้วสิ
ดักรับลูกลงมาจากเวทีเมื่อกี้เนี่ยลงจากรถขึ้นเวทีเมื่อกี้เปิดกล้องเลยมาถึง
ขอบคุณครับแม่ 3 ใบเลยนะ เดี๋ยวยังไงจะยังไงกันดี
ทำไมขึ้นเร็ว
แล้ว
ครับสวัสดีครับแม่
ก็เขาจะขึ้นเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาไงอ่ะมาไงมากับรถตู้เหรอ
สวัสดีครับแม่
เด็กๆมากับน้องค่ะแม่สุกัญญาให้200ค่ะ โอนวันนี้ไม่ได้โอเคโอนพรุ่งนี้ก็ได้ค่ะ
โอเคนะครับข้างหลังยุงกัดกันไหมครับขอบคุณครับ
200ค่ะ
ขอบคุณครับมงกุฎด้วยนะฮะอะไร
300 ค่ะคุณแม่พิมพ์ชนกค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมงกุฎแม่แววหัวใจพี่ทรายนะคะกุหลาบแม่ยาตานะคะแล้วก็วงกลมแม่นุชแล้วก็
มงลงแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ยินแล้วครับได้ยินแล้วครับแม่และอันมีคนเดียวครับแยกร่างไม่ได้
ผีเสื้อแม่นิตยานะคะ
ขอบคุณครับ
คล้องเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผจญภัยไปดาวอังคารมาค่ะ พอย้อนลงมาจากเขาอ้าวรถเวิร์กพอยต์สวนหนูขึ้นไปแล้ว
โอเค แม่ดอกบัวแดงครับแม่ดอกบัวแดง
ทำไมเขาไม่หลงทำไมเราหลง
เขาไม่หลงค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพวงของแม่นิดนะคะให้มาปางคล้องให้นะคะ
ยังไงจ๊ะแม่ ขอบคุณครับ แม่ลองไปดูนะ ขอบคุณครับแม่ แม่บัวกลางบึงที่อยากจะดึงสักสองดอกแหวกแม่
แม่โสภิต 300 ค่ะ
แหวกจอกไปหาแม่ดอกบัวงาม น้ำใสเป็นลายเหลื่อมกระเพื่อมตา แม่ดอกบัวงามขยับดอกใบไกว แกว่ง ผุดผุดดำดำที่ว่ายแหวกน้ำไม่ยังหยุดเอื้อมถึงดึงฉุดยื้อยุดแม่ดอกบัวแด
พวงนี้ของพี่ลินนะคะ
ง พึ่งน้อยมันรุมต่อยเอาแรงแรง
ที่มอบเมื่อกี้นะคะ
จะพึ่ง มันแกล้ง มันทำเราเป็นเจ้าบึง น้ำในบึงน้ำมันกระชอน กระชอกกลายเป็น อะละลอกเสียงซาตึงซาตึงที่ตึงซาตึงซาพายุผ่ากลางบึงนี้ตายว่ายบึงเลยอดดึงบัว แดง แม่บัวกลางบึงละพี่อยากจะดึงมาหอมหน่อยลมพัดพึ่งต่อยต้องถอยไปนั่งหมดแรง ชอบสาวก็มีไอ้หนุ่มมาซุ่มแซงจะเด็ดบัวแดงก็มีแมลงห่วง บัว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ น้ำในบึงน้ำมันกระชอน กระชอกกลายเป็น อะละลอกเสียงซาตึงซาตึงที่ตึงซาตึงซาพายุผ่ากลางบึงนี้ตายว่ายบึงเลยอดดึงบัว แดง แม่บัวกลางบึงละพี่อยากจะดึงมาหอมหน่อยลมพัดพึ่งต่อยต้องถอยไปนั่งหมด
อันนั้นของครูเกตของมะปรางฟ้องไปแล้ว
แร ง
ของครูเกต
ชอบสาวก็มีไอ้หนุ่มมาซุ่มแสงเรามันแก่เกินแก่ เลยหมดแรงไปเด็ดงา
ของแม่สุพัทยานะคะ
บัว
นิ่มเกตนะคะ ให้แล้วนะคะ แม่โอนพรุ่งนี้ได้เลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ